สวัสดีครับคุณลูกค้าซื้อเสื้อเหรอครับ
อ๋อเปล่าครับผมแค่ดูเฉยๆอะ
ไม่ซื้อก็ลองดูสิ
อะไรวะไม่ซื้อแค่นี้ถึงขั้นต้องขู่กันเลยเหรอ
ไม่ใช่ผมหมายถึงไม่ซื้อก็ลองดูได้
มึงจะเอาใช่ไหมก็มาดิลองก็ลองมา
ไม่ใช่แบบนั้นครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าเข้าใจผิดแล้วผมหมายถึงไม่ซื้อก็สามารถเอาไปสวมใส่ลองใส่ดูก่อนได้ครับ
อ๋อก็แล้วไปก็เมื่อกี้มึงพูดไม่เคลียร์นี่เกือบโดนไหมล่ะมึงอ่ะ
ขอโทษครับคุณลูกค้าต่อไปผมจะพูดให้ระมัดระวังมากกว่านี้ครับคุณลูกค้า
ดีนะเนี่ยมึงเป็นคนพูดจาดีงั้นกูเอาตัวหนึ่งแล้วกัน
โอ้กราบขอบพระคุณงามๆเลยครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าเอาตัวไหนดีครับ
อ่ะ ไอตัวเนี้ยเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้เหรอครับตัวนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับมีส่วนลดครับตอนนี้ลดเหลือแค่100 บาทเท่านั้นครับคุณลูกค้าครับนี่ครับ
เออคุณลดให้ผมอีกหน่อยได้ไหม
โอ้ไม่ได้แล้วครับคุณลูกค้าต้นทุนผมก็รับมา150แล้วนะครับนี่ผมขายขาดทุนนะครับเนี่ยคุณลูกค้าเชื่อไหมเนี่ยผมขายขาดทุน
ลดไม่ได้เลยเหรอ
ลดไม่ได้จริงๆครับคุณลูกค้า
ถ้าลดไม่ได้กูก็ไม่ซื้อละมึงเชื่อไหมร้านของมึงเนี่ยอีกไม่นานก็เจ๊งแล้ว
อะไรมึงวะเนี่ยบอกลดไม่ได้ก็ลดไม่ได้ดิว่าจะให้กูทำยังไงอ่ะ โอ้อะไรวะ พูดอะไรของมันวะ
พี่คะ เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
600ครับ
600เลยเหรอ มันแพงไปไหมอ่ะ พี่ลดให้หนูหน่อยสิ
แพงไปเหรอ นี่ กะจะต่อผมกะจะลดผมให้ได้ว่างั้น
แน่นอนสิ พี่ลดให้หนูหน่อยเถอะนะ
งั้นโอเคคุณลองพูดมาสิจะให้ผมลดให้เหลือเท่าไหร่อ่ะ
300แล้วกัน
ฮะ300นี่ต่อเยอะไปเปล่าคุณ ต่อทีละครึ่งราคาเลยเหรอ แต่เดิมมันราคา600คุณก็น่าจะต่อสัก400อะไรเงี้ยถึงจะถูกโอ้ต่ออะไรครึ่งราคา
ปกติฉันต่อทีก็ครึ่งราคาอยู่แล้วอะได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้ฉันไปแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณ เพิ่มให้ผมสักอีกหน่อยได้ไหมสัก400อย่างนี้ได้ไหม
เพิ่มไม่ได้แล้วค่ะ ว่าไง จะขายหรือไม่ขาย
300ก็300แต่คุณต้องช่วยแนะนำลูกค้าให้ผมด้วยนะโอเคไหม
ขอบคุณนะคะพี่ ไว้ครั้งหน้าหนูจะพาเพื่อนมาอุดหนุนนะ
ได้ครับตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนั้นแหละ ร้านนี้แหละที่รัก พี่คะ หนูแนะนำเพื่อนมาแล้วนะคะ
เขาคือ
อ๋อ เขาคือแฟนหนูเองค่ะ
เสื้อตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่
ราคาเต็ม600ฉันได้มาแค่300ลดตั้งครึ่งราคาแน่
มึงคืนเงินมาเดี๋ยวนี้นะจมูกโต
ที่รักไปต่อยเขาทำไมอ่ะ
มึงนี่มันฉลาดเกมโกงจริงๆเลยนะไม่ได้ด้วยเล่ห์มึงก็จะเอาด้วยกลอย่าให้กูเจออีกนะมึงอ่ะ ไปกลับบ้าน
กูให้มึงแนะนำเพื่อนมาไม่ใช่ให้แนะนำหมัดมาแบบนี้โอ้ยเจ๊